สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะชวนมาทำถั่วอัด ใช้วัตถุดิบไม่เยอะ ขั้นตอนวิธีการทำก็ไม่ยุ่งยาก สามารถทำกินทำขายสร้างอาชีพได้จริง ไปลงมือทำกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเราก็จะมาเตรียมส่วนผสมกันก่อนค่ะ ส่วนผสมก็จะมีประมาณนี้ ส่วนวันนี้เราจะใช้เนื้อมะพร้าวทึนทึกเพิ่มความอร่อยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะนำถั่วเขียวซีกเลาะเปลือกที่นึ่งสุกแล้ว มาโขลกหรือว่ามาตำแบบนี้เพื่อให้ละเอียดค่ะ หรือใครจะนำไปปั่นก็ได้นะคะ เอาตามสะดวกของเราเลยค่ะ วันนี้เราใช้เป็นถั่วเขียวซีกเลาะเปลือก 200 กรัม ในขั้นตอนแรกก็ให้เรานำไปล้างแล้วก็แช่ข้ามคืนค่ะ จากนั้นก็ให้นำมานึ่งด้วยไฟแรง 30 นาที พอนึ่งถั่วสุกดีแล้วจะนำมาโขลกแบบนี้หรือจะนำไปปั่นเอาก็ได้ค่ะ เพื่อให้ถั่วมีลักษณะที่ละเอียดนะคะ และในขั้นตอนนี้เราก็ได้โขลกถั่วจนมีลักษณะที่หยาบแบบนี้นะคะ หรือใครจะให้ละเอียดกว่านี้ก็ได้ค่ะ จากนั้นก็ให้เราตั้งกระทะยังไม่ต้องเปิดไฟนะ จากนั้นก็นำถั่วมาเทใส่กระทะแบบนี้ค่ะ ถ้าใครที่ต้องการให้ละเอียดมากกว่านี้ก็สามารถนำไปปั่นได้ค่ะ แต่เราจะเอาลักษณะที่หยาบ เวลาเคี้ยวจะได้มีลักษณะที่กรุบกรับแล้วก็โดนเม็ดถั่วด้วยค่ะ เสร็จแล้วก็ให้ใส่น้ำตาลทรายแดง หรือใครจะใช้น้ำตาลทรายขาวก็ได้นะคะ ความหวานสามารถปรับเพิ่มได้ตามความชอบเลย จากนั้นก็ใส่เป็นเนื้อมะพร้าวทึนทึกค่ะ เราใช้อยู่ที่ 100 กรัม ใส่เนื้อมะพร้าวทึนทึกแบบนี้จะช่วยเพิ่มความอร่อยให้ถั่วอัดค่ะ จากนั้นก็ใส่เกลือลงไป เกลือจะช่วยทำให้รสชาติขนมของเรามีความกลมกล่อมค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่เป็นหัวกะทิลงไปได้เลยค่ะ วันนี้เราใช้เป็นกะทิคั้นสด ถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้เป็นกะทิกล่องสำเร็จได้เลยค่ะ พอใส่ส่วนผสมลงไปครบทุกอย่างแล้ว จากนั้นก็ให้คนเล็กน้อย เสร็จแล้วก็ให้เปิดไฟได้เลยค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะใช้เป็นไฟกลางค่อนไฟอ่อนนะ อย่าใช้ไฟแรงเด็ดขาด เพราะถ้าใช้ไฟแรงเกินไป จะทำให้น้ำตาลไหม้ แล้วก็ถั่วมีลักษณะที่แข็งค่ะ และในขั้นตอนนี้จะต้องหมั่นคนอย่าหยุดมือค่ะ ถ้าหยุดมือจะทำให้ถั่วไหม้แล้วก็ติดกระทะได้ค่ะ และในขั้นตอนนี้เราก็ได้ผัดจนส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว จากนั้นเราก็จะมาเติมสีผสมอาหาร เราใช้เป็นสีเหลืองไข่นะคะ ก็ใช้อยู่ที่ 2-3 หยดค่ะ เพื่อเพิ่มสีสันให้กับขนมถั่วอัดของเราให้น่าทานเพิ่มขึ้นค่ะ ส่วนถ้าใครที่ชอบอ่อนหรือว่าชอบสีเข้มกว่านี้ก็สามารถปรับเพิ่มและลดได้ตามความชอบเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เราผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าถั่วของเราจะแห้งได้ที่ค่ะ และในขั้นตอนนี้เราก็ได้ใช้เวลาผัดถั่วมา 20 นาที ด้วยไฟกลางค่อนอ่อนค่ะ ลักษณะก็จะได้ประมาณนี้เลย และในขั้นตอนนี้เราก็ได้ใช้เวลาผัดถั่วมาจนเริ่มแห้งประมาณนี้ แต่ยังไม่แห้งดีค่ะ ในขั้นตอนนี้ให้ปรับไฟมาใช้เป็นไฟอ่อนค่ะ ถั่วของเราจะได้ไม่ไหม้ ในขั้นตอนนี้เราก็ได้ใช้เวลาผัดถั่วด้วยไฟอ่อน 10 นาทีค่ะ ลักษณะก็จะประมาณนี้เลยนะ ถั่วของเราก็เริ่มที่จะแห้งแล้วค่ะ แต่ยังปั้นไม่ได้ เราก็จะผัดต่อไปอีก จนกว่าถั่วของเราจะเริ่มปั้นได้ค่ะ และตอนนี้เราใช้เวลารวมทั้งหมดผัดถั่วมา 40 นาทีค่ะ ลักษณะถั่วก็ปั้นได้ประมาณนี้เลยนะ จากนั้นเราก็จะนำถั่วไปพักไว้ให้คลายร้อน แล้วก็นำมากดใส่พิมพ์เลยค่ะ และในขั้นตอนนี้เราก็ได้พักจนถั่วคลายร้อนดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำมากดใส่พิมพ์กันเลยค่ะ ส่วนพิมพ์ที่เราใช้วันนี้เราใช้เป็นพิมพ์วงรีนะคะ ขนาดใหญ่ค่ะ กดเสร็จแล้วก็จะได้ลักษณะประมาณนี้เลย จากนั้นก็วางพักไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูอีกหนึ่งชิ้นค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็ให้เรานำมาชั่งตาชั่งก่อน เราใช้น้ำหนักอยู่ที่ 16 ถึง 17 กรัมค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เรานำมากดใส่พิมพ์แบบนี้เลย ไม่ต้องกดแรงเกินไปนะ เดี๋ยวถั่วของเราจะเละค่ะ ก็ทำไม่ยากเลยนะคะ ในขั้นตอนนี้ก็ให้เรานำถุงร้อนนะคะ มาวางไว้แบบนี้ด้วยค่ะ เวลาเรากดถั่ว ถั่วจะได้ไม่ติดภาชนะนะคะ แล้วก็จะได้แกะออกง่ายค่ะ ขั้นตอนการกดก็ให้เราดูตามได้เลยค่ะ ถ้าใครทำขายแนะนำให้ใช้ตาชั่งด้วยนะคะ เพราะเวลาที่เรากดออกมาแล้ว แต่ละชิ้นจะได้ขนาดที่เท่ากันค่ะ ส่วนน้ำหนักนะคะก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนค่ะ ใครที่ชอบชิ้นใหญ่ก็ให้อัดได้ตามความชอบเลยนะ ของเราก็จะเอาประมาณนี้ค่ะ และตอนนี้เราก็ได้กดถั่วของเราจนหมดแล้วค่ะ ลักษณะที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ หน้าตาสวยงามน่าทานมากเลยค่ะ และสีสันก็กำลังสวยพอดีเลยนะคะ ส่วนรสชาติก็จะออกมาหวานกำลังดีนะคะ ส่วนถ้าใครที่ชอบหวานกว่านี้ ก็สามารถเพิ่มน้ำตาลได้ตามความชอบเลยค่ะ ส่วนวิธีเก็บรักษาแนะนำให้เก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ สามารถเก็บรักษาไว้ได้นาน 1 อาทิตย์หรือว่า 1 สัปดาห์ค่ะ เพราะเราไม่ได้ใส่สารกันบูดหรือว่ากันรานะคะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูค่ะ ส่วนวันนี้เราก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ